ที่นะ แล้วชาวบ้านเหรอจะกล้านะ <laughs> ไม่มีชาวบ้านไม่มีใครเลยแอดไม่เคยเห็นใครจะกล้าเลยนะไม่มีเลยละ มีแต่เขานี่แหละ จะดำเนินการนู่นนี่นั่นกับชาวบ้านนะแล้วเขาก็ประกาศกล้องอยู่แล้ว อย่าให้เขาเจ็บก็แล้วกันถ้าเขาเจ็บเนี่ยนะคนอื่นเนี่ยอาจจะเจ็บหนักกว่า ก็จริงๆ ก็จริงๆ FC นะผลกระทบกับชาวบ้านเป็นไงชาวบ้านโดนแล้วชาวบ้านกล้าทำอะไรไหมตอนนี้ก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็เฉยๆเขาไม่กล้าหรอก FC กล้าพูดได้เลยเขาไม่กล้าหรอกโอ้ย ชาวบ้านเขาจะมีกำลังวังชาจะไปต่อสู้ได้ยังไง FC เขาไม่ได้มีเกราะคุ้มกันเขาไม่มี backup นะครับที่อยู่ข้างหลังนะคอยปกป้องคอยคุ้มครองอยู่ขนาดผู้นำเขายังไม่กล้าไปคุ้มครองเลย <laughs> เขาตวาดทีเดียวนี่ผู้นำนี่โอ้โหกระเจิงบอกตรง นะมันโอ้โหมันคนละเรื่องคนละเลเวลเลยอะบอกตรงเอาจริง เนี่ยคนละเลเวลเลยแอดไม่เชื่อเลยแหละ แม่พูดซะน่าสงสารเชียวนะ <laughs> แม่เขาพูดซะน่าสงสารโอ้โหลูกเขาน่ะโดนชาวบ้านกลั่นแกล้งอย่างโอ้ย innocent ขนาดนั้นใช่เหรอชาวบ้านเขาไม่ ได้มองอยู่ในสายตาเขาเลยนะจะบอกไว้เลยนะเอาจริง เขาขับรถออกมานี่ นะเขาสนใจที่ขนาดหมาชาวบ้านเขายังสอยซะเลยนะ <laughs> เดี้ยงอยู่ข้างถนนนู่นนะฮะเขากลัวซะที่ไหนล่ะ FC เขาไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ขวางมาเหรอมึงขวางใช่ไหมกูสอยซะเลย ไม่ได้นะ เขากลัวซะที่ไหนนะครับโอ้โหถ้าคนอย่างนี้ชาวบ้านเขาไปกลั่นแกล้งได้ก็ innocent เต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะไม่มีหรอก แอดกล้าเชื่อได้เลยนะครับไม่มีใครกล้าไปยึกยักกับเขาเลย ไม่มีใครกล้าแม้แต่มองหน้าเขายังไม่กล้าเลยทุกวันนี้นี่ เดินขนาดสวนทางนะเขาขับรถผ่านไปใช่ไหมชาวบ้านเดินอยู่ข้างทางเนี่ยเขายังมองหน้าตรงๆไปเลยแหละเขายังไม่ได้หันซ้ายหันขวานะ มันคนละเลเวลกันแล้วตอนนี้นะคนละระดับกับกันแล้วมันคนละเรื่อง แอดไม่เชื่อเลยล่ะ คุณอนงสวัสดีก่อนนอนครับคุณแดงนะ ใส่หมวกเหรอหมวก แต่ก่อนนี่ไงเข้ามาแจกกันนะกันหนาวไงแต่ก่อนเนี้ย <laughs> เห็นไหม FC เอ้ยตายแล้วแล้วก็โยนให้คนอื่นนะ แล้วพวกนู้นแหละมันฟ้อง เขาไม่เกี่ยวเลยเขาว่างั้นเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่เกี่ยว พวกนู้นแหละสองคนมันฟ้องเขาว่างั้นอ้าว โยนขี้ให้เขาซะงั้นเชียวเหรอโอ้โห เออ ก็ มือขวาคุณไม่ใช่เหรอเขาเป็นคนบอกอยู่ว่าเขาจะฟ้องสองที่ เขาบอกอยู่เขาก็พูดอยู่ปาวปาวว่าเขาจะฟ้องสองที่ ฟ้องอันหนึ่งอันสอง แต่ไอคนที่เหลือเนี่ยก็ไปเล่นงานอะไรนะไปฟ้องไอ ไปร้องเรียนเรื่องสามเหลี่ยมทองคำตอนนั้นที่เขามาน่ะงานวันนั้นแหละวันนั้นเลย วันนั้นที่ลงชุดใหญ่อะไร เขาก็มาดูเขาแค่มาดูเฉยๆ ร้องตอม่อเขาก็ไปร้องตรงนั้นน่ะ จนป่านนี้เอ็ดไม่ถามเอ็ดถามหน่อยว่า มีใครไปทำอะไรกับตอม่อไหม <laughs> ไม่เห็นมีนี่นะ เขาบอกว่าเขากลัว พวกนู้นเขาบอกเขากลัวเด็กๆจะมาเดินมาวิ่งเล่นแถวนั้นแล้วไปเตะเข้าให้เขาว่างั้นมันจะไอ้เท้าเท้าอาจจะเปิดไปนะครับ มันมีที่ไหนหมาแมวสักตัวยังไม่มีเดินผ่านเลยตรงนั้นนะ <laughs> ฮะ เห็นไหมเขาร้อง ก็ไม่ได้หรอกตอมงตอม่อเขาเป็นคนเป็นห่วงไอ้ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมากลัวจะเดินเข้าไป เอาเตะเอาแถวตอม่อตรงนั้นนะ บาดแผลมันเยอะแยะนะครับมีแต่เห็นไอ้ตาผีบ้าน่ะที่เข้าไปนอนตรงนั้นน่ะ FC <coughs> คนอื่นก็ไม่มาหรอก มันเป็นป่าหญ้าเป็นป่ารกเป็นหญ้ารกอ่ะ ใครจะไปถ้าไม่ใช่ผีบ้าผีบ้านั่นแหละวันนั้นที่แอดเข้าไปหานั่นแหละ มันก็ไป เอาไม้กวาดไปปู ที่นอนมันอ่ะนะจุดไฟ กองไฟก่อกองไฟหน้านี้มั้งหน้าหนาวหนาวนี่แหละ แอดจำได้อยู่นะครับ เขาก็ไป ผีบ้าก็เดินมาแล้วจากไหนไม่รู้แหละนะครับ เอาใบหญ้าเอา หักไอ้กิ่ง ใบไม้น่ะเอามากวาดพื้นอยู่นะครับทำที่นอนอ่ะ ไม่มีหรอกคนชาวบ้านที่ไหนก็จะมาเล่นแถวนี้เด็กๆเขาไม่ได้มาสนใจเลยแถวนี้นะครับไม่มีเลย แล้วป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมีแต่ต้นหญ้า ก็ไม่เห็นมีใครมาทำเนี่ย ตอมงตอหม้อไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบอ่ะ สวัสดีรอบดึกนะครับสวัสดีครับผมคุณจรินนะครับ คุณวันนะครับสวัสดีครับผมยายน้องสุกัสนะครับสวัสดีครับคุณนัท สวัสดี FC ทุกท่านคุณอนงด้วยนะครับคุณเสมือนนะครับคุณจอยนะครับสวัสดีครับผมคุณ มณีการเนาะ ทักทายคุณสุกัญญาด้วยนะครับ คุณอมรานะครับทักทายคุณ เหลิมนะครับ คุณรัชนกนะครับสวัสดีคุณหัวเว่ยนะครับทักทายเนาะ นี่แหละ FC ดูเอาก็แล้วกันนะ แหมนะครับ ไปเล่นงานก็หาว่าเขาเป็นคนร้องนะครับ โยนเลยเขารู้เลยว่า ชาวบ้านโดนแล้วไงชาวบ้าน เดือดร้อนแล้วไง โยนขี้ไงว่าตัวเองไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวเขาเป็นคนพูดเอง เขาเป็นคนพูดเองว่า ถ้าเขาโดนเนี่ยชาวบ้านต้องเจ็บด้วยเขาไม่ยอมเจ็บคนเดียวเขาก็พูดอยู่นะครับ แอดก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดก็คิดว่าเขาพูดเล่น ตอนหลังนี่ พอมีเกิดป่าแหว่งขึ้นมานี่รู้เลยนะครับแน่นอนชัดเจนเนี่ยแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนดำเนินการให้ขานั้นเขาไปร้องนะครับแล้วเขาก็เป็นคนพูดเองด้วยประกาศกล้องเองว่า เขาเป็นผู้ร้องสองที่ ระหว่างป่าแหว่ง1กับป่าแหว่ง2เขาก็ร้องสองที่ก็รายชื่อเขาก็มีอยู่ในเอกสารนะครับแล้วใครจะไปร้อง ไม่มีมันจะไปร้องซับซ้อนกันได้ยังไงถูกไหม ไปโยนขี้ให้กันนะครับนะ <laughs> เห็นไหม FC ถามว่าเขาจะ ยอมรับไหมไม่เคยเขาไม่เคยยอมรับอยู่แล้วใครเขาทำอะไรเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าเขามันพลาดแล้วไง มันผิดเขาก็ไม่ยอมรับ มันชัดเจนอยู่แล้วคนเราก็อย่างว่าแล้วก็จะมาหาว่าที่อยู่มาเนี่ยนะครับ ใครจะไปทำอะไรเขาได้ ถึงรู้ตัวว่าเขา ส่งข้อมูลให้เนี่ยถามว่าชาวบ้านก็ทำอะไรได้ไหมไม่ได้เลย แล้วถามว่าชาวบ้านเขากดดันยังไง อยู่ที่นี่เขากดดันยังไงเขาก็แค่ไม่คุยด้วยเฉยๆเนี่ย <laughs> เป็นการกดดันกันทางสายตานะ FC กดดันทางนั้นทางสายตา ทำอะไรไม่ได้ไม่เห็นเขาทำอะไรได้เลยชาวบ้าน เขาก็อยู่เฉยๆ ก็มองชำเลืองด้วยสายตาแค่นั้นด้วยหางตาด้วยนะไม่ได้มองเต็มตาเลย เหลือบตามองดูเฉยๆ ก็ทำได้แค่นั้นไม่เห็นเขาจะทำอย่างอื่นได้ ถ้าก็เดินขบวนกันขับไล่เดินขบวนกันไม่ยอมเราไม่ยอมเราต้อง ออกไปออกไปอย่างเงี้ยมีไหมไม่มี ไม่เห็นเขาทำ แล้วถามว่าใครจะมากล้ากลั่นแกล้งเขาได้ไหมไม่มีนะครับ แม่น้อยเดนมาร์กนะครับสวัสดีครับผมนะครับทักทายเนาะ ถามว่ามีใคร ไปทำร้ายเขาได้ไหม ทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นใครจะกล้าทำร้ายเขาเลย <laughs> มีแต่เขาทำร้าย มีแต่เขาเล่นงานเอานะครับโอ้โหดูไม่จืดเลยชาวบ้านนี่โอ้โหอยู่ใน พูดแค่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเอาง่ายๆนะ แค่เขามองด้วยสายตาเข้าไปดิ ชาวบ้านนี่หลบเป็นพลวันเลยล่ะ ไม่กล้าสบสายตา กลัวสายตาเขานะครับ <coughs> ไม่กล้า นี่เห็นไหม เขามีอำนาจแค่ไหนนะ หมวกเท่จังเหรอ หมวกไอ้นี่นะเข้ามาแจกไงหมวกไอ้ บ่าวต้นอ่ะหมวกบ่าวต้น เขามีมาเป็นลังเลยตอนนั้นอ่ะ แต่ก็มาขอมาใบหนึ่ง เนี่ยชัดเจนนะ เห็นไหมป้าจิ๊บ แม่นอกไส้บอกว่า ลูกเขาอยู่ที่เนี่ยก็ถูกชาวบ้านเขากลั่นแกล้งเขาว่าอย่างนั้นน่ะ <laughs> เขาบอกว่าเนี่ย ลูกเขาอยู่ที่เนี่ยโอ้ยชาวบ้านกลั่นแกล้งลูกเขาจังเลยโอ้ยตายอ่ะ เขาเป็นเด็กมีปัญหาเหรอชาวบ้านเขาจะกลั่นแกล้งได้อ่ะฮะ ไม่มี <laughs> โอ้กล้าเหรอเขาจะขบหัวเอาสิมากลั่นแกล้งเหรอคุณผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ยนะ คุณเดินไปเนี่ยเขาจะขบหัวเอาแล้วนะครับนะเขากลัวซะที่ไหนแล้วชาวบ้านนี่แหละเขาจะกลัว ไม่มีใครไปเดินผ่านบ้านเขาสักทีอ่ะ กลอง กี้ใช่ไหม เขาไม่เอาเลยชาวบ้านเขาไม่กล้าเลยนะชาวบ้านเขาไม่ได้คุยด้วยเขาไม่อะไรเลยพูดง่ายๆใครจะไปกล้าไปทำ ไปแซวเขามีไหมไป เอ่ยปากด่าว่าเขามีไหมไม่มี โอ้ชาวบ้านเขาไม่กล้าเลยเอ็ดดูแล้วนี่โอ้โหขนาดผู้นำนะ ผู้นำเขายังกลัวเลย <laughs> ผู้นำยังโดนตวาดเลย ดูแลลูกบ้านยังไงไม่ทำไมไม่ดูแลทำไมไม่คุ้มครองลูกบ้านโอ้โหว่าผู้นำซะดูไม่จืดเลยวันนั้นน่ะ วันที่เจ้าหน้าที่ลงไป ดูไอ้เคสสองอ่ะ เห็นไหมเขายังจวกเอาเลยจวกผู้นำเลยผู้นำนี่ไม่กล้าเลยกูโดนอีกแล้วเขาว่ากูโดนอีกแล้ววันนี้กูกินข้าวไม่อร่อยอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อุ้ยตาย ชาวบ้านเขายังกลัวไอ้ผู้นำเขายังกลัวแม้แต่ลูกบ้านเขาจะเหลืออะไรแหละเขาไม่กล้าเลย แล้วลูกบ้านเขาโอ้โหแต่ละคนนี่เขามีแต่ทำงานน่ะเขาเป็นชาวบ้านธรรมดาน่ะ ไม่มีอำนาจต่อรองใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง FC แล้วก็ ขนาดสภ. FC ก็รู้นี่นะครับว่าเขาตะลุยไปเดียวๆเนี่ยตะลุยเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> มันหนักกว่าหมู่บ้านไหมหนักกว่าเยอะขนาดนั้นเขายังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรอันนี้จะมากลัวเหรอมันเป็นไปไม่ได้เลยโอ้โหพูดให้มันเวอร์ไป ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องถามมีแต่เขานี่แหละจัดการชาวบ้านเนี่ย แค่เขา มองด้วยสายตาพิฆาตเข้าไปเนี่ยชาวบ้านนี่โอ้โหหลบกันงุดงัดงุดงัด ไม่กล้าแม้แต่สบสายตา กลัวมีปัญหากลัวมีคดีความกลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปหมดนะชาวบ้านก็ไม่อยากยุ่ง ขนาดเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยกันมาเขายังออกไปแล้วเขายังไม่ไปยุ่งเลยเห็นไหม ถอยออกไปเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่อยากไปยุ่งเพราะอะไรขี้เกียจมีประเด็นมีปัญหานะครับ เขาเคยยอมใครที่ไหน FC ก็รู้นี่ใช่ไหมเขาเคยยอมแล้วเคย ยอมรับผิดไหมเคยไหมอ่ะไม่มีเขาก็จะไปยอมรับผิดได้ยังไง ก็บอกแล้วเห็นหลังไวๆเขายังไม่รับเลยว่าใช่เขานะ <laughs> นับภาษาอะไรเรื่องพวกนี้จะเหลือเหรอใช่ไหมเขาก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลย ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวแหละ ไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่องเขาจะพูดอย่างนั้นเลย เขาก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยกับแม่แม่เขาก็เป็นแบบนั้นแหละเป็นแบบเดียวกันเลย จับเนี่ย ขนาดจับได้คาหนังคาเขาอะ FC เขายังไม่ยอมรับเลย เอกสารก็เพียบพร้อมเลยนะ ก็จับได้ขนาดนั้นเลยเขายังดิ้นไปได้อีกนะ <laughs> แม่งก็แน่นอนเหมือนกันนะ แล้วทุกเรื่องเนี่ย FC สังเกตไหมทุกเรื่องนะที่ดำเนินการทุกเรื่องเนี่ย ถามว่าเขายอมง่ายๆไหมไม่เคยยอมง่ายๆเลย ไม่มีเรื่องไหนที่จะยอมเลย มันไม่เหมือนลุงนะ ลุงเนี่ยเวลาเขาไปเนี่ยเขาไปตรวจตาเขาไปสำรวจไปตรวจดูเนี่ย เขาก็ให้เลย ถามว่าเขาสู้ไหมไม่เขาก็ให้ดำเนินการได้เลยถ้าว่าผิดเนี่ยเขาก็ให้ดำเนินการได้เลย เจ้าแม่นะครับ สวัสดีครับผม เขาให้ดำเนินการได้เลย เอาจริงๆ แต่ขานี้เป็นไงโอ้โหเถียงสิครับโอ้โหโวยวายมากครับ ออก action เต็มที่ FC โวยวายเลยเฮ้ยมันผิดได้ยังไงโวยวายโวยวายโวยวายเลยเป็นไงเสียงดังขึ้นมาเลย <laughs> เขายอมไหมเขาเคยยอมสักเรื่องไหมไม่มีเขาสู้หัวจนพูดสู้จนวินาทีสุดท้ายเลย สวัสดี ใหม่นะครับสวัสดีครับผม เขาสู้จนกระทั่งเขาไปไม่ได้อ่ะ เขาไปไม่ได้จนสุดท้ายแหละเขาถึงจะยอมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาไม่มีทางว่ายอม FC ไม่มีไม่เคยเห็นเขายอมเรื่องไหนสักเรื่อง หัวเด็ดตีนขาดเขาก็ไม่ยอมขั้นแรกเลยเขาจะ ปฏิเสธก่อนเลย ไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไม่ผิดนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะ